ทำไมแรงโน้มถ่วงในหนัง Interstellar ถึงสำคัญ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ครับ ในหนัง Interstellar เนี่ยนะครับแรงโน้มถ่วงมีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางในอวกาศ และการจัดการกับเวลาที่ถูกนำมาใช้เพื่ออธิบายหลายปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ ที่มีอิทธิพลต่อเหตุการณ์ในเรื่องตัวอย่างเช่นนะครับแรงโน้มถ่วงเนี่ยถูกใช้ไปในการอธิบายทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์โดยเฉพาะในกรณีของเวลาที่เดินช้าที่เห็นได้ชัดเลยนะครับเมื่อทีมของพระเอกนั้นเดินทางไปอย่างดาวที่ใกล้หลุมดำกากันชูอาและพบว่าเวลาบนดาวนั้นช้ากว่าโลกมาก และสิ่งนี้นะครับก็ถูกใช้ในเรื่องของวาร์ปให้ส่งตัวละครเนี่ยสามารถเดินทางผ่านรูหนอนที่นำพวกเขานะครับเข้าสู่ระบบดาวอื่นๆ และใช้ในการหาทางออกให้กับมนุษย์ในอนาคตที่กำลังเผชิญกับวิกฤตสิ่งแวดล้อมบนโลก โดยการสำรวจดาวใหม่ที่มีเงื่อนไขเอื้อต่อการอยู่อาศัย โดยในภาพยนตร์ Interstellar นะครับการใช้แรงโน้มถ่วงเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความสมจริงทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังช่วยเสริมสร้างแนวคิดเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลา และความสัมพันธ์ระหว่างคนและจักรวาลในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้นด้วยครับผม